ว่าหกสิบพัน ห้าสิบพันนี่บ่ได้เพิ่นว่า ส่งขายาวอันนี้มันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี FC ทุกท่านเนาะ ที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องสินมันนาพี่น้อง ตอนนี้สินมันนาอยู่ หลักสามสิบห้าพี่น้องตลาดหลักสามสิบห้าตลาดปิงไก่ใหญ่พี่น้อง ตลาดปิงไก่ใหญ่หลักสามสิบห้าพี่น้องเอ้ย มาสิพาพี่พี่น้องเบิ่งตลาด รอเบิ่งปิงไก่ใหญ่พี่น้องตลาดหลักสามสิบห้า นี่ อันนี้ก็เป็นปิงไก่ใหญ่พี่น้องปิงละโตเพราะนั้นนี่นะ ปิงไล่เติบพี่น้องตอนตลาดเซโนแต่ว่าตอนนี้อยู่ ตลาดหลักสามสิบห้าพี่น้อง นี่ สิยัง ตลาดข้างในพี่น้องอยู่ข้างนอกตอนนี้นะ เลาะตลาดข้างในพี่น้อง เป็นโซนทางใดพี่น้อง ตลาดหลักสามสิบห้าได้ตอนนี้ เลาะตลาดทางในกัน เสื้อผ้ามันหนาวเลยเนาะ อากาศหนาวเลยเสื้อเสื้อผ้าอุ่นก็ลายพี่น้องนี่ ลายเป็นทรงเป็นเสือก็มี เสือนี่เป็นเป็นอุ่นนั่นนี่เนาะ อันส่งตัวนี้เท่าไหร่บอนี่บอนี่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  ตัวนี้ได้ ตัวหกสิบมันมีอันเบอร์เดียวนี่บ่ เป็นบ่มีตัวน้อยตัวใหญ่บ่ ฮะ เออ หกสิบบ่ ส่งนี่พี่น้องเอ้ย ตัวหกสิบพี่น้อง ห้าสิบบ่ได้เพิ่นว่าหกสิบพัน ห้าสิบพันนี่บ่ได้เพิ่นว่า ส่งขายาวอันนี้มันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย โดย ตลาดหลักสามสิบห้าพี่น้องอันนี้อันนี้เป็นคล้ายอันแบบเครื่องลิ้นพี่น้อง ทางนั้นเป็นเสื้อผ้าทางนี้ก็คล้าย เครื่องลิ้นมันหนาวเลยเนาะ หนาวแหละลมแห้งแน่ ห้านเรานี่ก็คล้ายแบบเครื่องใส่ไฟฟ้าเนาะ ในเจ้าของห้านเราพี่น้อง เรานั่งขายแบบ ขายมันหนาวมันห่มนี่ก็คลายแน่เพิ่นว่า เครื่องไฟฟ้าพี่น้อง หาเลาะมันทางนี้พี่น้อง เออ เออเป็นซิงพี่น้องเครื่องไฟฟ้าหลายอย่างอะไร เลาะเบิ่งเลาะส้มพี่น้องโอ้ทางนี้เป็นถ้วย อืมตลาดหลักสามพี่น้องบ่ได้เลาะจากเถื่อ ก็เลาะมื้อนี้พี่น้องเถื่อแรกนี่ได้ ขายของกินพี่น้องตอนนี้นะ เออโซนนี้ก็เป็น เป็นผักพี่น้องขายผักขายหญ้า มาทางนี้พี่น้อง ปลาทู มันเป็นซีนพี่น้องนะ มันเป็นขายซีน ขายเนื้อ คนกับโบราณปานใดพี่น้องเพราะว่ามันก็คือว่ามันเปิดเปิดใหม่ตลาดอย่างไรพี่น้องเขาครับ เดี๋ยวเข้ามาจากเถื่อเถื่อแรกพี่น้องในการยังโบราณปานใดเครื่องไปก็ได้ ขายผักขายแตงพี่น้อง แล้วพี่น้องออกมาแล้วพี่น้องวันนี้ออกมาทอดมันทางนอกแล้วเป็นทางเลาะไป เบิ่งตลาดนะกะเครื่องขายมันกะ หลายห้างนี่ก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง จะไปกินข้าวกินอันนั้นอีกพี่น้องอันนี้นะ ข้าวกินเฟอก่อน ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงกว่าๆแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆรถมาจอดทางเหนือพี่น้องห่านมากินอยู่เหนือไปแล้วยัง นี่ก็เป็นปีกไก่พี่น้องคนขายปีกไก่ทางนี้นะหลาย ปีกไก่เป็นโตตลาดปีกไก่ สามสิบห้า ขายข้าวจี่พี่น้องตอนนั้น
มื้อแล้วเขามาซื้อมะพร้าวมื้อน่ะนะ
เพราะ
อ้าว ซื้อซอยแม่ได้ไหม
ฮะ
ซื้อซอยแม่ได้ไหม
คือยังซอยไหม
ซื้อนั่นก็ได้ข้าวจี่ก็ได้น้ำก็ได้
ฮะ ข้าวจี่ก็ได้น้ำก็ได้
เอาตัวใดลูกเอาข้าวจี่บ่
เอาไข่จะไป
เอาไข่บ่ลูก
เอาไข่อันหนึ่งเนาะ
เอาไข่บ่ลูก
ทงอะไรไข่นะ
หาท่านที่บ่
เอามันกีบ
โดย
เอาไข่ทงหนึ่งมั้ย
โดย สุปดูเอาบ่
เอาแต่ไข่นั่นแหละ
เอาแต่ไข่บ่ลูก
ฮะเอาแต่ไข่นั่นแหละ
ข่าว YouTube อยู่เลยนะเฮ้ย ไม่
ออกฮอดพี่น้องซื้อไข่ซอยแม่ใหญ่นะพี่น้องไม่ สามหน่วยหาพันเพิ่นว่า ฮอดปิ้งไก่ใหญ่หม่องเก่าเลยพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นกินข้าวอะไรกินเตี๋ยวเพิ่นจะมาทางพี่โอ้จนอืดไปแล้วพี่น้องเฮา ไปพาน้องไปเลาะไปส้มเบิ่ง
เพื่อเพื่อรักษา
เออเออรักสามพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินเพื่อต้องการเด้อ อืมสวัสดีค่ะ
ไปแล้วบาดนี้เอาก้างเอาแต่คอละ
แซ่บ
กินแซ่บบ่บาดนี้
เธอหานแซ่บ
อืม โอ้เดี๋ยวพี่น้อง
บอกปรุงก็แซ่บ
หน้าตาแซ่บแซ่บขนาดนี้เนี่ย
ผักลาย
ผักอะไรเนาะ แซ่บมาเลย อืม อ๋อจังหน่อยเฮาสิกินนั่นเฟอแล้วจังเฮาสิออกเดินทางพี่น้องเฮาสิ ไปอัน เขาในสวรรค์ต่ออีกพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสิลาพี่ลาน้องตอนนี้แบบนี้ พอกันคลิปหน้าเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบ มกขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องทางเซนนบรรณา
ห้องเขาลงในเกือบสองพัน